วิภาวีสีทองฉ่ำมากวอลเลย์บอลสาวไทยทุบแหลกแคนาดารอบแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 เก็บ 3 แต้มสำเร็จ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 FIVB วอลเลย์บอล NATIONS ลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดาแข่งขันเวลา 18 นาฬิกา น.เวลาตามประเทศไทย ณ เมืองอันตันยาประเทศตุรกี หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับตุรกีแบบได้ลุ้น นัดนี้สาวไทยพร้อมล่า 3 แต้มสำคัญแน่นอน โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลได้เปลี่ยนเกมนิดหน่อยส่งตัวหลัก 6 คนแรกประกอบไปด้วยหัตถยาบำรุงสุข พรพันธ์เกิดปราด ชุชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ วิภาวีสีทอง ทัดดาวนึกแจ้งและปิยนุชแป้นน้อย ซี เป็นตัวรับอิสระ ขณะเดียวกันการพ่ายแพ้ให้กับโปแลนด์อย่างได้ลุ้นของแคนาดาเองก็ไม่อยากรับความพ่ายแพ้อีกครั้ง คราวนี้แชนนอนวินเซอร์ โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดายังส่งตัวเก่งอย่าง ฮิลารีฮาว อันเดรียมิโตรวิช เอมิลี่แมกลิโอ อเล็กซาเกร บรีคิง ฟานบุสเกียกและมัวมันเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก สาวไทยเริ่มต้นได้ดีกว่าชัดเจนแม้จะยังไม่มีเพียวอัจฉาพรคงยศ แต่วิภาวีสีทองก็ทำหน้าที่ได้ดีสุดๆ เรียกว่าฟอร์มเข้าฝักอย่างไว้ใจได้ ทำแต้มห่างแคนาดาถึง 18-13 ถึงแม้ว่า เซตเตอร์ของแคนาดาจะพยายามจ่ายบอลให้กับอเล็กซาเกรเพชรคาดคนเก่งของสาวเมเปิล แต่ก็ยังทำแต้มตามไม่ทันทีมชาติไทย กระทั่งสาวไทยเก็บเซตแรกไปก่อน 25-17 นำ 1-0 เซต เซต 2 เกมเข้มข้นตั้งแต่ต้นเซตแต่ดูเหมือนว่าสาวไทยจะมีความแน่นอนกว่าจนทำคะแนนห่างถึง 20-15 ทว่าปลายเซตสาวไทยแอบมีแผ่วให้เห็นบ้าง ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยแอบกุมยาดมแน่นหลังโดนแคนาดาไล่ตาม 19-20 แต่สาวไทยก็ยังพยายามปิดตัวเก่งอย่าง อเล็กซาเกรได้จนเก็บเซตที่ 2 ไปครอง 26-24 นำ 2-0 เซต เซต 3 เวทนี้ดูเหมือนจะสูสีกว่า 2 เซตแรกเมื่อสาวๆแคนาดาแอบมีแรงฮึดขึ้นมาทำแต้มไล่แล้ว คะแนนต่อคะแนนกับสาวไทย 8-8 ซึ่งอาวุธที่แน่นอนของแคนาดาก็ยังเป็นอเล็กซาเกร ยิ่งได้บล็อกของฮิลารีฮาวมาช่วยอีกแรงทำให้พลิกนำไทย 12-10 ช่วงปลายเซตสาวไทยมีความมั่นใจมากขึ้น ยิ่งตียิ่งได้แต้มไหลมาเทมาทำให้พลิกขึ้นนำ 17-14 ได้สำเร็จช่วงท้ายเกมยิ่งสนุกสาวไทยช่วยกันสุดฤทธิ์เพื่อหวังที่จะเก็บ 3 แต้มฉ่ำๆแบบไม่ต้องเสียเซตให้กับสาวแคนาดา ในที่สุดพวกเธอก็ทำสำเร็จชนะไป 25-21 สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ทีมชาติไทยชนะทีมชาติแคนาดา 3-0 เซต 25-17 26-24 15-21 อย่างไรก็ตามโปรแกรมนัดต่อไปของสาวไทยจะต้องพบกับโปแลนด์ในวันศุกร์ที่วันที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา เวลาตามประเทศไทย แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD และ bugaboo.tv ถ่ายทอดสดทุกเกม